เจ้าของบ้านฝันเห็นงูใหญ่ เช้ามาเจอต้นมะพร้าวในบ้าน แทงยอดเหมือนพญานาค นางจำรูน เกิดบุญเพิ่ม อายุ 73 ปี เจ้าของที่ดินและเจ้าของบ้าน เล่าว่าก่อนจะมาพบมะพร้าวพญานาคนั้น ตนได้ฝันเห็นงูใหญ่เลื้อยเข้าบ้าน แต่ก็ไม่ได้เอะใจอะไร กระทั่งตอนเช้าจะเข้ามารดน้ำต้นไม้ จึงได้พบกับต้นมะพร้าวคล้ายพญานาค ตอนนั้นดีใจมาก เพราะคิดว่าเป็นสิริมงคลกับครอบครัวอย่างแน่นอน จึงรีบไปบอกชาวบ้านให้มาดู พร้อมกันนี้ตนเสี่ยงทายธูปเห็นเลข 815 73 34 ซึ่งตนและชาวบ้านจะหาซื้อทั้งเลขธูป อายุตน และเลขที่บ้าน